แนวทางการดำเนินงานประจำปี 2025 Passionate Service Always Ready to Help ปี 2025 นี้ บริษัท สมาร์ท ไฟน์เดอร์ จำกัด กำหนดให้เป็นปีแห่งการให้บริการ ภายใต้สโลแกน Passionate Service Always Ready to Help โดยมีเป้าหมายในการยกระดับการให้บริการที่ตอบโจทย์ และสร้างความประทับใจให้ลูกค้าอย่างยั่งยืน ทุกคนในองค์กรคือพลังสำคัญในการร่วมมือกันขับเคลื่อนเป้าหมาย ด้วยความมุ่งมั่นและมองไปในทิศทางเดียวกัน แนวทางสำคัญของเราเพื่อบรรลุเป้าหมาย 1. สร้างความแตกต่างด้วยการบริการที่มุ่งมั่น เราจะไม่เป็นเพียงผู้ให้บริการ แต่จะเป็นผู้สร้างความประทับใจ โดยการพัฒนาทีมงานให้มีทักษะเชิงรุก พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า 2. เพิ่มศักยภาพความน่าเชื่อถือและความพร้อม เรามุ่งมั่นเสริมสร้างระบบการบริการที่มั่นคง และตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้ลูกค้าไว้วางใจในทุกสถานการณ์ 3. ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เราเชื่อว่าลูกค้าคือหัวใจของทุกการตัดสินใจ โดยจะปรับปรุงการทำงานเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการได้ดีที่สุด พร้อมใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความพึงพอใจ 4. สร้างมาตรฐานการบริการที่สม่ำเสมอและยอดเยี่ยม ไม่ว่าลูกค้าจะติดต่อเข้ามาเมื่อใด เรามุ่งมั่นให้บริการที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและมาตรฐานในทุกครั้ง 5. พัฒนาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้า และจะก้าวข้ามการเป็นเพียงผู้ให้บริการ ไปสู่การเป็นคู่คิดที่ลูกค้าเชื่อมั่น ด้วยการเข้าใจและใส่ใจอย่างแท้จริง 6. การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยความรักในงานบริการ เราสร้างทีมที่เต็มไปด้วยพลังบวก กระตือรือร้น และพร้อมช่วยเหลือลูกค้าในทุกสถานการณ์ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในองค์กร การสนับสนุนซึ่งกันและกัน และการมองไปยังเป้าหมายเดียวกัน เราจะไม่เพียงแค่ให้บริการ แต่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ลูกค้าสัมผัสได้ ด้วยชื่อเสียงที่บริษัทสั่งสมมา การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานสากล ก้าวแรกของการขยายธุรกิจไปในต่างประเทศ ปีนี้จึงเป็นจังหวะเวลาของการยกระดับบริการ โดยทุกคนต้องพร้อมใจกันมีส่วนร่วมด้วยความมุ่งมั่น ที่จะช่วยกันพาบริษัทของเราให้เติบโตขึ้นไปเป็นบริษัทชั้นนำของภูมิภาคนี้ให้ได้ ซึ่งบริษัทอาจจะมีความจำเป็นจะต้องปรับระบบการทำงานมาตรฐาน และนโยบายเชิงรุกต่างๆ ที่จำเป็นเพื่อให้สอดคล้องให้สมกับสโลแกน Passionate Service Always Ready to Help อย่างแท้จริง ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันเป็นพลังสำคัญในการยกระดับความสำเร็จร่วมกันนะคะ